สวัสดีค่ะ ทัดพามาชมรถสีดำหล่อคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของ Next Gen Sport ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่งหน้าสีดำแบบนี้เป็นสีดำด้านนะคะ มีการ wrap สีค่ะทุกคน เดี๋ยวทัดพามาดูช่วงหน้านะ รถคันนี้นอกจากจะสูงหล่อแล้วนะคะ ยังมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้าทรงม้ามัสแตงค่ะ ทุกคนหล่อไหมคะ เป็นเส้นคาดสีดำนะคะ ทุกคนพร้อมกับรูสามารถระบายอากาศจากห้องเครื่องได้จริง และลวดลายด้านหน้าเป็นม้ามัสแตงเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกค่ะ ใส่ด้านหน้าครอบกันชนหน้านะคะ เป็นชุด Wild ค่ะทุกคนคิ้วซุ้มล้อของเขานะคะ โค้งตั้งแต่ขวามือทัดนะคะ ยันไปถึงตรงครอบกันชนหน้านะคะ ไปถึงซ้ายมือนะ ทุกคนเห็นไหมว่ารถคันนี้มีความสูงขึ้นเนื่องจากมีการยกสามนะคะ ยกสามแล้วก็ใส่เข้ากับตัวโช้ค Profender เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางในระยะยาวนะคะ ทุกคนดูล้อค่ะ ล้อมีขนาดไซส์ oversize ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเพื่อเพิ่มเข้ากับความเท่นะ ตัวนี้เป็นแบกของแวมไพร์ไซส์ ยี่สิบ ใส่ล้อ oversize นะคะซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางแอมค่ะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ วิ่งในความเร็วที่สูงขึ้นก็จะยิ่งมีความนุ่มหนึบนะคะ เดี๋ยวดูตรงด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างของคันนี้นะทำลวดลายมีคำว่าสปอร์ตนะ เป็น signature นะคะ ไม่ได้ใส่ลวดลายอะไรเยอะนะ แต่งเข้ากับบันไดของ Hamer นะคะ รุ่น Shadow Series ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีไฟส่องสว่างใต้บันไดนะ เพิ่มความปลอดภัยนะ และตรงแท่นนี้ค่ะ มันจะสากนะทำให้เกาะยึดรองเท้านะ เวลาขึ้นลงเนี่ย ไม่ลื่นตกรถเลยค่ะทุกคน ถัดมานะคะ นอกจากเขาจะเท่แล้วนะเขายังใส่ความหล่อเป็น roll bar ของ Hamer รุ่น Warrior ค่ะทุกคน ไฟตรง Hamer ตรงนี้จะติดนะ เวลาเราสตาร์ทรถหรือเหยียบเบรกเป็นสีแดงนะ เท่มากๆเลย พร้อมกับตัวนี้นะคะเขาจะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เห็นไหม แอล อี ดี bar ที่เป็นเส้นสีขาวและฝั่งซ้ายกับขวาก็มี แอล อี ดี มาให้ข้างละ หก จุดเลยค่ะ สว่างมากๆเลยนะคะ ทัด confirm ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายเลยค่ะ ว่าด้านท้ายแน่น ๆ แบบนี้เขาแต่งอะไรกันเพิ่มบ้างนะคะ ด้านท้ายเขาใส่ตัวกันชนของ Hamer อีกแล้วค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงโอเมก้านะ และรองรับการติดบอลแล้วก็ปากนกแก้วให้ด้วยสำหรับลากจูงได้จริงเลยค่ะ